ครับวันวันนี้เราออกมาที่อำเภอลำลูกกานะครับมาหาลุงอรรถซึ่งผมเดินดูรอบๆบ้านสังเกตรอบๆบ้านแล้วผมคิดว่าไม่มีไม่มีคำพูดคำไหนดีกว่าว่าต้องเรียกลุงลุงอรรถแม็กไกเวอร์นะครับในความรู้สึกผมว่า อย่างหนึ่งที่ที่ประทับใจมากคือลุงอรรถ มาเล่นเรื่องโซลาร์เซลล์เพื่อจะลดค่าไฟฟ้าครับไอความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นจากตอนไหนครับลุงอรรถที่ลุงอรรถจะมาเล่นเรื่องโซลาร์เซลล์ครับ
ประมาณสักห้าสิบกว่าปีที่แล้วนะ
ห้าสิบห้ากว่าปีเลยฮะ
ห้าสิบกว่านะประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าตอนนั้นลุงอยู่ที่นครศรีธรรมราช
ครับ
เขามีงานเดือนสิบ งานเดือนสิบที่นครนี่เขาจะ ให้หน่วยงานราชการต่างๆก็ อเมริกาก็ออกด้วยตอนนั้นเพราะมันมีก็สงครามเย็นอเมริกากับรัสเซียนี่ก็แข่งแข่งกัน
ครับ
แข่งกันก็เลยอเมริกาไปออกเรื่องดาวเทียม ดาวเทียมที่มันโคจรไปในท้องฟ้านี่มันจะโคจรได้ยังไง มันใช้พลังงานจากไหนพอดูแล้วปรากฏว่ามันใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์มันจะมีมีแผงรับแสงอาทิตย์แล้วมาทำงานให้ส่งคลื่นส่งวิทยุในตัวดาวเทียมมายังโลกได้
อ๋อครับ
แล้วเราเขาก็มี โซลาร์มีเซนเล็กๆนะเซนเล็กๆเซนเล็กๆแล้วเราก็ ใช้แสงสปอตไลท์ส่องไปที่เซนนั้นแล้วมันทำให้เกิดไฟฟ้าได้หลอดไฟติดได้โอ้มันติดได้ยังไงทั้งนี้มันไม่ได้ต่อสายอะไรเลยนะเราก็ก็ทึ่งตอนนั้นนะสมัยนั้น
อืม
ก็ฝังใจมาตลอดว่าเออถ้า เราทำอย่างนี้ในบ้านเราบ้างเนี่ยแต่มันจะมันจะมีประโยชน์มาก แล้วเราก็ไม่ต้องซื้อน้ำมันเข้ามาเหมือนกับเมื่อสมัยอดีตสมัยอดีตเราไม่มีน้ำมันในเมืองเรา
ครับ
มีแต่น้ำมันสั่งนำเข้านำเข้าทั้งนั้นเลย
ครับ
เราก็จะได้ประหยัดค่าน้ำมันได้ แต่พอโตขึ้นมาเรามีโอกาสไปต่างประเทศบ้างอะไรบ้างเนี้ยเราไปญี่ปุ่นอย่างเนี้ย แสงแดดแทบไม่มีเลย อิสราเอลก็เหมือนกันแสงแดดก็น้อยแต่ว่าทุกหลังคาบ้านจะมีเครื่องฮีเตอร์
ครับ
ใช้แสงอาทิตย์แล้วก็เครื่องทำไฟฟ้าด้วย
อ๋อ
สู้สู้คู่กันไป
ครับแล้วลุงอรรถเริ่มเอาโซลาร์เซลล์เนี่ยมาติดบนหลังคาบ้านลุงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อืมอันนี้ผมเพิ่งติดได้ประมาณเดือนเดียว
อ่าฮะว่าแต่
ประมาณเดือน
ความอ่าความฝันของลุงกับสิ่งที่ลุงลงมือทำมันมันนานมากนะห้าสิบกว่าปีทำไมมันถึงได้ทิ้งช่วงนานขนาดนั้น
โอ้นานเกิน นานนานมาก เพราะว่าอันอันที่หนึ่ง แพงโซลาร์เซลล์ในเมืองไทยเนี่ยแพง
ครับ
แล้วก็ต่างประเทศก็ยังแพงอยู่เคยติดต่อไปที่เยอรมันนี่นะก็แพงสมัยนั้นอันหนึ่งสองหมื่นบาทแพง
ครับ
สองหมื่นกว่าบาทหนึ่งแผงนะ
แล้วแล้วทำไมวันนี้มันถูกลงครับลุง
ตอนนี้มันมีแผงที่เขาสั่งมาติดตั้งเป็น โซลาร์ฟาร์ม แล้วก็มันไม่ได้ติดเพราะโดนน้ำท่วม แล้วเขาเอามาโละขาย
อ๋อ ครับ
แผ่นนึงประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท แผ่นหนึ่งกว้าง สองเมตร ยาวสองเมตรกว้างเมตรหนึ่ง
ครับ
ให้กำลังไฟสองร้อยแปดสิบห้าวัตต์
อ่าฮะ
ยี่สิบสี่โวลต์แผ่นหนึ่งมันก็เอ่อถ้าซื้อจริงๆก็ตกประมาณหมื่นตอนนี้
ครับ
แผ่นละหมื่นแต่ถ้าซื้อทางนี้ก็ได้เหลือสี่พันห้าร้อยบาท
ครับ
ประหยัดพอมันประหยัดเราก็รีบคว้าเลยโอกาสนี้
อ๋อแล้วลุงซื้อมาทั้งหมดเท่าไหร่
ซื้อเลย ซื้อมาทั้งหมดสามสิบสองซื้อมาทั้งหมดสามสิบสองแผง
ครับ
แล้วก็เราซื้อแล้วเราซื้อซื้อตู้อีกตู้หนึ่งตู้ก็เอ่อ grid grid control inverter
ตู้ตู้แปลงไฟปรับระดับกระแสไฟ
อ่าตู้ตู้แปลงไฟให้จากไฟ ดี ซี จากแผงเนี่ยให้มาเป็นไฟสลับ
อ่าฮะ ครับ
ไฟตรงให้เป็นไฟสลับใช้ตู้ในตู้แล้วก็ตู้นี้มันจะ
ครับ
สามารถจะเอาไฟเข้ามาเลี้ยงในบ้านเราได้แต่ไงก็ต้องต่อพ่วงกับไฟของการไฟฟ้าเขาด้วย
ครับ ครับแล้ววันนี้หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆที่ลุง
ก็ประหยัดได้
ประหยัดไปเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณเจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาทลุงลงทุนไปเท่าไหร่
ลงทุนไปสองสองแสนประมาณสองแสนสี่
สองแสนสี่เจ็ดพัน
ครับ
ลุงคิดว่าจะคืนทุน
สองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
อ่า
อ่าฮะแล้วระหว่างที่ อ่าหน้าฝนอย่างเงี้ยลุง
ครับ
มีปัญหาอะไรไหม
ก็ก็ไม่มีฮะถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นมาอะไรมีไฟเมื่อนั้น
อ๋อ
ดวงอาทิตย์ขึ้นปั๊บตกปั๊บมีไฟเมื่อนั้นขึ้นหกโมงเช้านี่ก็ได้มาแล้วตัวละพันสองนี่สองชุดนะมันสองชุดก็สองพัน
ครับ
นะโดยโดยเฉลี่ยแล้ววันนึงจะได้ยี่สิบหน่วยต่อต่อหนึ่งต่อหนึ่งชุด
อ๋อ ครับ
ต่อสิบหกแผงได้ยี่สิบหน่วย
ครับ
ถ้าว่าเรามีสองชุดตอนนี้มีทำไว้สองชุดก็ได้ประมาณ สี่สิบ สี่สิบหน่วย
แล้วไฟไฟที่ มันเกินไปตอนนี้ตอนนี้เราลุงผลิตได้มากกว่า
อ่าก็ไม่มากกว่านะเพราะว่าตอนนี้มากกว่าเดี๋ยวเราจะต่อไปที่บ้านอื่นอีก
อ๋อเราก็แจกจ่ายไปบ้านอื่น
แจกจ่ายบ้านอื่นที่บ้านเช่าบ้างบ้านอะไรก็มันที่ติดกัน
ครับ อ่าฮะ
ให้ให้ใช้ไฟฟรีจากเราใช่
ใช้ไฟฟรีเลยเหรอ
ครับที่เชื่อฟรีเพราะว่านี่มันลงทุนไปเยอะแล้ว
อ๋อ
ลงทุนไปเยอะแล้ว
ครับ
ครับก็ ถ้าตอนนี้ถ้าลงทุนก็จะถูกลงไปเรื่อยๆเพราะว่าแผงน้ำท่วมเนี่ยเริ่มจะขายยากแล้ว ตอนนี้ก็เหลือสักสี่พันห้า
อืม
ที่ลุงซื้อตอนแรกก็สี่พันเจ็ดสี่พันแปด
ครับ ครับ ครับ
แล้วลงมาเหลือสี่พันห้าคือเราไม่ได้ซื้อมาทีเดียวหมดเลยเราซื้อมาทีสิบ แปดแผ่นสิบสองแผ่นอะไรเงี้ยซื้อมา
แล้วเราต้องขออนุญาตอะไรไหมฮะ
ตามตามปกติเขาให้ขออนุญาตนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขอยังดูลาดเราอยู่
อ๋อฮะ
ว่าจะขอยังไง
ทดลองทำไปก่อนตอนนี้
ก็ลองทำอยู่ในขั้นทดลองนะครับขั้นการไฟฟ้า
ครับ อ่าฮะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าลุงติดแผงที่ไหนยังไงแล้ว
ครับ
ต้องมีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างเดี๋ยวลุงพาผมไปดูหน่อยนะครับ
ครับครับ ได้ได้ได้ครับ
อ่างน้ำลมเอ้ยแทงลม ลุงบอกเหยียบได้
ลุงบนแผงนี่พอเดินได้ใช่ไหมครับ บนแผงพอเดินได้ใช่ไหมครับ
ทีมเรามีรถพยาบาล
รถพยาบาลถึงแถวนี้
จะชูมือทำไมเนี่ย อ๋อถ่ายอยู่ เออ โอ้ชูมือทำไมให้เมื่อย พูดแทรกไปเลยก็ได้ทับไปเลย อธิบายบรรยาย จะได้ไม่ต้องไปทำในนี่ไง ไม่ต้องไปทำในอะไรวะ ในตอนทำไอตอนตัดต่อ ไม่ต้องไปลงเสียงพูดเรื่อยๆ
ลงเสียงลงเสียงดีกว่า
เกี่ยวดีวะ อ่ะผมต้องลงเสียงมั้ง เอาลงไม่ได้
เป็นภาพนิ่งเลยป่ะ อ๋อ นายจะถ่าย นายต้องถ่ายใช่ไหม ก็สั่งจากนี่ดิ
เออไม่สั่งจากตัว
ได้
เชยว่ะโคตรเชยเลย
มุมได้เลย อ่าอ่าอ่าลุงบอกว่ามันจมน้ำแล้วมันก็เลยขายไม่ออกนะฮะ
อ่า ราคาถูกขายราคาถูกไม่ใช่ขายไม่ขายออกกันแต่ยังไม่หมดยังเหลือเยอะ
อ๋อ
อ่า
แล้ว
ราคาถูกลงราคาถูกลง
ครับ ครับ แล้วตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เราที่ผมเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือสามสิบหกแผงที่ลุงว่า
ครับ สามสิบสองแผงอ่า
อ๋อสามสิบสองโอ้ผมบวก
ครับ แบ่งครับเยอะไม่เป็นไรยิ่งมากยิ่งดีแต่ว่าถ้ามากเกินไปเครื่องมันรับไม่ได้มันก็หยุดหยุดทำงาน
ครับ
เครื่องเป็นระบบอัตโนมัติก็ก็ทดลองหลายอย่างแล้วตั้งแต่สิบสามแผงต่อกันสิบสามแผงใช้ไม่ได้เพราะว่าไฟมันเกินเครื่องมันบอกว่าโอเวอร์โวลต์แล้วก็มันไม่ทำงาน
ครับ อ๋อ ครับ
ก็เลยเราก็เลยตัดมากลุ่มละแปดแผงแปดแผงแปดแผงทั้งหมดมันมีสี่กลุ่มแปดสี่สามสิบสองแผง
ครับ
ครับ
แล้วไอ้ตัวตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยคือเราต้องต่อต่อ
ต่อเรียงกันไปแปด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 แผงเนี่ยต่อเรียงกันไปเลยครบ
อ่าฮะ ครับ
บวกต่อลบบวกต่อลบบวกต่อลบไฟ
ต่อเหมือนไข่ไปฉาย
อ่าต่อไม่จ่ายไม่จ่าย
แล้วให้ให้โวลต์มันสูงขึ้น
สูงขึ้นใช่ใช่
ครับ
มันก็จะมีโวลต์อยู่ทั้งทั้งหมดมันสามสิบโวลต์คิดว่านะ
ครับ
สามสิบโวลต์แล้วก็มันแปดสามยี่สี่สองร้อยสี่สิบโวลต์ก็พอดีกับไฟฟ้าลงพอดีเครื่องเราจะได้ทำงานไม่หนักเครื่องตัวตัวที่จะเดี๋ยวไปดูกันนะ
แผงละสามสิบโวลต์ อ่าฮะ ครับ ครับ แล้วเอ่อลุงใช้ไฟยังไงกลางวันสมมติเอ่ออันเนี้ยมันผลิตได้เฉพาะกลางวันใช่ไหม
เฉพาะกลางวันอย่างเดียวฮะหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็มีไฟ
ครับ ครับ
ขณะนี้ที่ฝนตกๆอย่างนี้นะก็มีไฟอยู่
อ่าฮะกลางวันนี้เราก็เอาไฟคืนเข้าไปก่อน
ก็ ไม่กลางไฟเราก็พยายามใช้เปิดแอร์บ้างอะไรบ้างแล้วแต่ใช้บ้านอื่นด้วยด้วย
ครับ
พยายามให้ใช้ไฟให้มากตอนนี้ไฟปรากฏว่าสามสองแผงที่บ้านนี้มันเกินแล้วเราก็ต้องต่อไฟนี้ไปให้บ้านบ้านที่คนเช่าบ้านเราอยู่ทางนู้นอีก
ครับ ครับอ๋อแสดงว่าอย่างนี้เราก็พยายามใช้
ใช้ให้มาก
พยายามทำกิจกรรมกลางวันมากกว่ากลางคืนใช่ไหมฮะกลางคืนแล้วก็
อ่า หลายหลายบ้านนะมากก็คือถูกต้องครับ ครับ
พยายามลดกิจกรรมที่จะใช้ไฟทุกอย่าง
ครับ
อ่าฮะแล้วเราก็ใช้ไฟของ
การไฟฟ้าก็ครับ
ไฟฟ้า ตอนกลางคืน
กลางคืนใช้ของการของการของการไฟฟ้าถ้านี้ไม่ผลิตเราก็ใช้การไฟฟ้าถ้านี้ผลิตอยู่เราก็ใช้ไฟที่นี่ก่อน
ครับ ครับแล้วคุณลุงมีการเปลี่ยนแปลงไอ้อ่าเครื่องไฟฟ้าไหมฮะหมายว่าต้องไปซื้อตัวที่มันกินไฟน้อยลงอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ไม่เลยตอนนี้เต็มที่เลยเพราะว่าไฟเราผลิตเองมันเหลือแล้วตอนนี้
ครับ
เราใช้
สามสิบสองแผงนี่เหลือๆเลย
ตั้งแต่ สามสองเหลือครับสำหรับสำหรับครอบครัว
กับชีวิตประจำวัน
เล็กๆครอบครัวหนึ่งอันนี้เราสามารถซื้อเครื่องอะไรเครื่อง
ครับ
เครื่องอบผ้าแห้งอ่ะ
ครับ อ๋อ ตู้อบผ้าที่กินไฟเยอะๆที่มา
อ่า อ่าสามสามพันวัตต์อ่ะเราซื้อได้สบายเลยใช้ได้สบาย
อ๋อ ครับ
กาต้มน้ำกาต้มน้ำแล้วก็ซื้อกันมาตอนนี้
อืม
เตาแก๊สเราจะใช้ให้น้อยลง
ครับ
เพราะว่าแก๊สขึ้นทุกเดือน
อ๋อ
เราก็จะ
เราไปลดใช้แก๊สแทน
อ่า ใช่เราจะใช้ไฟฟ้าแทนไฟฟ้าที่เราทำเองเนี่ย
ครับ
โรงไฟฟ้าเนี่ยโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยใช้เองนะเพราะฉะนั้นเตาแก๊สเราก็ใช้น้อยลงแทบไม่ใช้เลย
ครับ อา ครับ
นี่มันจะเปลืองหนึ่งเราเปลืองเงินค่าค่าแผงเนี่ย
ครับ
สี่พันห้าแผงหนึ่งนะฮะประมาณนั้นแล้วก็ค่าตู้
ครับ
กลับไฟนะครับแล้วก็ค่าซื้อเครื่องไฟฟ้านี่เปลืองเหมือนกัน
ครับ <laughs>
เปลืองเหมือนกันเครื่องไฟฟ้าเพราะว่าเราไงให้ใช้แก๊สให้น้อยและใช้ไฟฟ้าเราให้มาก
ครับ ครับ แล้วแต่ก่อนคุณลุงเสียค่าไฟเดือนเท่าไหร่ครับ
ค่าไฟทั้งสองบ้านนี้ประมาณแปดพัน
แปดพัน ตอนนี้หนึ่งเดือนที่ผ่านมา
อันนี้ก็เหลือประมาณเก้าร้อยบาทคำนวณเลยครับประมาณเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทนี่ถ้ากับบ้านเล็กๆ บางบ้านยังใช้เกินเก้าร้อยเลย
นะฮะได้เพราะว่า
แล้วมีอุปกรณ์ตัวกินไฟอะไรบ้างฮะ ที่กินไฟหนักๆจัดๆแอร์
ก็มีตอนนี้มีแอร์แอร์อยู่สี่ตัว
แอร์สี่ตัว
แล้วเครื่องอบผ้าซื้อมาใหม่นี่นะ
อ่าฮะ
แล้วก็แต่ว่าตอนนี้เราเราเราดูแล้วว่าถ้าแดดไม่ดีนี่เราก็ไม่ใช้ใช้น้อย
อ๋อ โอเค
พยายามฝนตกอย่างนี้เราก็ใช้แอร์น้อยลง
ครับ อ่า ตอนนี้กลายเป็นว่า ร้อนไม่กลัว
เราไม่กลัวแล้ว
ขอร้อนร้อน
ฮะมาเลยมาเลยเพราะว่ามันมันแปดพันแปดพันติดกันสองเดือน
ครับ
เมษาพฤษภาสองเดือนเราก็เลยคิด รีบด่วนเลยติดตั้งเองยังไม่เรียบร้อยนะยังไม่เดินสายเรียบร้อยแต่ว่าถือว่าใช้งานได้แล้ว
อ๋อ ก็สรุปว่าบ้านนี้
ใช้งานได้
บ้านนี้ไม่กลัวร้อนครับ ยิ่งร้อนยิ่งดี ยิ่งร้อนยิ่งประหยัดครับ
นะเพราะว่าอะไรแดดส่งมาก็ไม่ถึงหลังคาแล้วตอนนี้
ครับ
อันนี้รับ
อันนี้ก็กลายเป็นฉนวนกันความร้อนไปอีก
ถูกต้อง
อีกส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะอ๋อหลายสองเด้ง
อีกทีนึงนะเลยไม่ร้อนอยู่ อยู่สบายอยู่สบายบ้านแห่งความสุข
ว่าอย่างนั้น อ๋อ <laughs> โอเค
บ้านแห่งความสุข
ครับ
ว่างๆก็เชิญมาพักนะกลางวัน
อ๋อ ได้ครับ
กลางวันขับรถร้อนๆมาที่นี่เลยแอร์เปิด
กลางวันรับแขกกลางคืนอย่ามาเลยเปลือง
อย่ามาเลย เปลืองกลางคืนเปลืองครับ เข้าตาเข้าตา มากลางวันครับ
<laughs> ครับผม โอเค อ่า เดี๋ยวเราก็ไปดูอุปกรณ์ข้างล่างต่อนะครับคุณลุงครับ
ครับ
โอเค
จับเชิญครับ
เดี๋ยว อ่า ขอข้างหลังนิดนึง ฮะ อ่า เนี่ย เดี๋ยวนาย เดี๋ยวเราขยับไปนี่ให้แล้วนายกดชัตเตอร์ โอเคไหม คุณลุงหันมันหัก นายก็ดูดิ บอกให้เราขยับ <laughs> นายต้องเป็นคนลั่นชัตเตอร์ นี่ครับ แผง สามสิบสอง แผงของคุณลุงครับ ไม่มากครับ ครึ่งหลังคาบ้านเท่านั้นเอง
เกือบหมด เต็ม อย่างไงอย่างไงหน้าลง
ยังหงายนะลุงนะบันทึกเลยนะ
ต้องต้องคว่ำหน้าลงนะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ เป็นร้อยเป็นร้อยเที่ยวได้มั้งกว่าจะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสิบบวกยี่สิบ
หกสิบบวกยี่สิบ
หกสิบบวกสิบ
หกสิบเจ็ดสิบละปีขึ้นเป็นลง
ขึ้นเป็นลง
กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
หลายเที่ยวเป็นร้อยแล้ว รถมาใหม่เปลี่ยนระบบใหม่ ต่อเหลือแปด ว่าคิดว่าดีที่สุด
อืมแปดแผงดีที่สุด
แปดแผงที่สุดถ้าเก้าแผงมันจะกำลังจะมากเกินไป
อืม
เครื่องมันรับไม่ได้
อ๋อ
ถ้าแปดแผงมันได้พอดีสาม สามพันห้าร้อย
อ๋อ
วัตต์ แต่นี่มันมันมันเครื่องมันอารามนะดูที่เครื่องตู้เห็นไหม ตู้นี้ไหมมันอาราม อารามเพราะเราเราตัดไฟ ตัดไฟฟ้าออก
อ๋อตอนนี้ตัดไฟออก
แต่พอเราเปิดไฟฟ้าปั๊บมันจะไม่มันจะไม่นั่นนะมันจะไม่ ไม่ไม่ดับไฟนะมันจะต้องใช้เวลาประมาณ สามนาที
อืม
เพื่อจะจับกระแสไฟฟ้าว่ามันกี่ ให้ให้
ให้คำนวณ
cycle มันเท่ากัน
อืมครับ
ไอ้ cycle ที่แผงโซล่ากับ cycle ที่แผง ของไฟฟ้าเท่ากันมันถึงจะปล่อยได้
อืม
อ๋อมันมีความ
เดินข้างบนได้
เดินข้างบนได้
แข็งแรง อ่าฮะ
มันแข็งแรงอ่ะ
ครับ
แล้วมันราคาถูกด้วยแผงแปดพันเดินไม่ได้ก้องแกงอ่ะ
แต่ผู้ผลิตประเภทเดียวกัน
ผลิต
แต่มาตรฐานต่างกัน
ใช่นี่เขาระดับโลกนะเดี๋ยวนี้ผลิตมากเป็นระดับโลกเลย
ครับ
เขาทุ่มเทอ่ะ
อ๋อครับ
เห็น <coughs> ทางจีนก็ทุ่มเททุ่มเทด้านนี้โดยเฉพาะ ของเรานี่ขี้โม้ทั้งนั้น จริงๆไม่ใช่ดูถูกมหาวิทยาลัยนะ ขี้โม้ ไปพอเจอจริงๆแล้ว เอามงฟงเอามอฟัดพูดทฤษฎีใหญ่โต ไปยิงแล้วไม่ขี้โม้
อ๋ออย่างนี้ทฤษฎีแพ้ปฏิบัติอะสิ
มันขี้โม้ไม่ใช่อะไรมันขี้โม้มันไม่จริงอ่ะเพื่อทำเอาแบบทำเอารายงานทำวิทยานิพนธ์ทำอะไรต่างๆนี่ทำได้
ครับ
แต่มาออกสนามมันเป็นจริงๆแบบนี้ทำไม่ได้
พอใช้จริงใช้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
อืม
โม้
อ๋อครับ
มันน่าเบื่อนะ เพราะว่าอเมริกามันโม้มันทำได้นะ รัสเซียไม่โม้มันทำเลยอย่างนี้
อ๋อไม่ไม่ต้องไม่ต้องคุย
แต่ของเราทั้งโม้ด้วย
ทำให้เห็น
โม้ด้วยทำไม่ด้วย
ของเราโมด้วยเราก็ทำด้วย
ทำไม่ได้ด้วยโม้ด้วยทำไม่ได้ด้วย <laughs> มันไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆเขา
ครับ
ไม่ใช่ดูถูกคนไทยนะแต่ว่าเราไม่ได้สะสมให้คนไทยคิด ให้คิดคิดไม่ได้คิด
อืม
โอเคครับ และนี่เป็นหนึ่งในความสำเร็จของคุณลุงอาจนะครับคุณลุงแม็กไกเวอร์ของผมนะครับคือ
เอาไหมอย่าจะดุดเลยเอาเอาเนียนๆเลย เอาหนึ่งสองสาม
รู้สึกจะนานจะนานมากนะเนี่ย
อืม
ครับและนี่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของคนไทยนะครับคุณลุงอรรถคุณลุงแม็กไกเวอร์ของผมนะครับ นอกจากคุณลุงจะมีความใฝ่ฝันและความอยากรู้แล้วนะครับเท่านั้นเพียงยังไม่พอเราต้องลงมือทำครับ ลงมือทำเมื่อไหร่ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเมื่อนั้น เงินในกระเป๋า เราก็ประหยัดไปด้วยครับ
โอเค ยิว <laughs>
ดีที่สุดแล้ว